จ้าว ซินถงขี่พายุทะลุฟ้า คว้าแชมป์รายการที่ สี่ ของตนเอง สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์รายการ World Grand Prix สองพันยี่สิบหก ณ ไคตั๊ก อารีนา เมือง HongKong เขตปกครองพิเศษ HongKong ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบห้า นีล โรเบอร์สัน เอาชนะสจวตบิงแฮม สิบ ต่อ ศูนย์ เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบหก แต้ม จัดทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ แสนแปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หมื่น ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนน แชมป์เก่าของรายการจะได้รับเชิญเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนแชมป์โลกคนปัจจุบันจะได้รับเชิญเป็นอันดับ สอง และที่เหลือจะพิจารณาจากอันดับโลก จากการคัดเลือกและการจัดอันดับในการแข่ง Player Series ในรอบ หนึ่ง ปี ซึ่งปีนี้มีนักสนุกเกอร์หนึ่งเดียวจากประเทศไทยคือ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh อยู่ลำดับที่ ยี่สิบหก ได้รับเชิญเข้าร่วมแข่งขันด้วย
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ผลแข่งประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรม จ้าว ซินถงพบกับจางอันตา เซสชันที่ หนึ่ง ต่างคนต่างรักษาจังหวะเกมของตัวเอง จ้าว ซินถงกดไปสอง Century Break ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบห้า แต้ม ทำให้แซงขึ้นเป็นเบรกสูงสุดของรายการ ซึ่งก่อนหน้านี้เซียวกัวตงทำไว้ ร้อยสี่สิบสี่ แต้ม โดยเซสชันหนึ่งจบลงเสมอกัน สี่ ต่อ สี่ เฟรม เซสชันสอง จ้าว ซินถงเริ่มกระชับเกม โดยการแทงเน้นผลขึ้นนำไปก่อน เจ็ด ต่อ ห้า เฟรม หลังจากพักเบรก สิบห้า นาที จางอันตาฮึดสู้ ตีเกมคืนมาได้ หนึ่ง เกม กลายเป็น เจ็ด ต่อ หก เฟรม และนั่นเป็นจุดตัดสินของจ้าว ซินถง ที่ไล่แทงเบรก ร้อยสามสิบสี่ หกสิบห้า ร้อยสามสิบเอ็ด แต้ม สาม เกมรวด เอาชนะไป สิบ ต่อ หก เฟรม คว้าแชมป์ได้ตามปรารถนา เป็นแชมป์รายการสะสมคะแนนถ้วยที่ สี่ ของจ้าว ซินถง และเป็นการคว้าแชมป์รายการ World Grand Prix เป็นครั้งแรก จ้าว ซินถงให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า วันนี้เราทั้งคู่เล่นได้ดีมาก การทำคะแนนของเราอยู่ในระดับสูงตลอดทั้งแมตช์ จ้าวซึ่งเติบโตในเซินเจิ้นใกล้กับ HongKong กล่าวว่า บางทีในช่วงหลังผมอาจจะฉวยโอกาสได้มากขึ้น ความคิดของผมเริ่มสงบลง และจังหวะการเล่นก็ดีขึ้น ซึ่งทำให้ผมเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมรอจังหวะที่เหมาะสมในทุกเฟรม จากนั้นเป้าหมายของผมคือการเร่งทำคะแนน และกดดันเขาด้วยการทำคะแนนนำให้มาก ในครึ่งหลังของแมตช์ผมสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทำให้ผมมีความสุขมากกับผลงานของตัวเอง จริง ๆ แล้วไม่มีเคล็ดลับอะไรในการคว้าชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศหรอกครับ ผมคิดว่ามันอยู่ที่การอดทนกับตัวเอง และใช้โอกาสทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุด ในสองรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ ผมเกือบจะตกรอบแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ตามหลังมาร์คเซลบี้อยู่ สี่ ต่อ หนึ่ง เฟรม โชคดีที่ผมสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ และให้โอกาสตัวเองได้ไปต่อในรอบลึกๆ เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ ผมยังไม่รู้สึกว่าตัวเองปลดภาระความกดดันจากการเป็นแชมป์โลกไปหมดเสียที ในด้านจิตใจผมยังรู้สึกว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้จากผู้เล่นระดับท็อปอีกมาก ในฤดูกาลนี้แม้ว่าผมจะมีผลงานที่ดีบ้าง แต่ผมรู้สึกว่าความสม่ำเสมอโดยรวมของผมยังไม่แข็งแรงเท่ากับผู้เล่นที่ดีที่สุด นั่นเป็นจุดที่ผมรู้ว่าตัวเองยังต้องปรับปรุงอยู่ ผมอยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนสำหรับกำลังใจที่มอบให้ พวกเขาเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ของผม การได้เล่นที่ฮ่องกงเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผม และการคว้าแชมป์ที่นี่ทำให้มันมีความหมายมากยิ่งขึ้น ผมรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างแท้จริงต่อทุกคนในสนามสำหรับกำลังใจที่มอบให้ จ้าวซินถงแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์หรือประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ส่วนจางอันตารองแชมป์รับเงินรางวัล แปดหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สามล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม จ้าวซินถงในนัดที่เอาจางอันตา สิบ ต่อ หก เฟรม รอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ World Open สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บาร์นสลีย์เมโทรโดม เมืองบาร์นสลีย์ ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ หยูสานสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองหยูสาน ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบห้า จอห์น ฮิกกินส์ เอาชนะโจ ออคคอนเนอร์ สิบ ต่อ หก เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ชอน เมอร์ฟี เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ รองแชมป์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
นั่งทำงานนานปวดตึงปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกินกลัวกระเพาะพัง รอบเดือนของผู้หญิง ปวดตึง ปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกิน กลัวกระเพาะพัง
อันนี้ M L Yoko Yoko Heat Patch Go แปะปุ๊บ ความร้อนมาเลย ไม่แสบแต่ซึมลึกตึง ๆ ที่คอบ่าไหล่ คลายจริง
ใส่ทำงาน ใส่นอนก็ได้ ร้อนนานหลายชั่วโมง คือจากปวดจี๊ดแฮปโล่งแฮปขยับคอได้สบาย ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนน รายการนี้มีนักสนุกเกอร์ชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันดังนี้ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบเก้า รอบคัดเลือกหนึ่ง เวลา ห้าโมงเย็น คริส เวคลิน พบกับมิ้ง ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัย เวลาตีสอง ชอนเมอร์ฟี่ พบกับติม กาญจน์ ชัชพงศ์ นาสา วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบคัดเลือกหนึ่ง เวลา ห้าโมงเย็น หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบกับสตีเวน ฮอลเวิร์ธ เวลาตีสอง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบกับโมฮัมเหม็ดซีฮับ ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง เอฟ ซี มีความเห็นต่างอย่างไร ลงคอมเมนต์กันได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ